Movie Shake.
สวัสดีครับ ได้เวลา Movie Shake กับผมวีรวีโรจน์นะครับ ที่จะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการภาพยนตร์กันเป็นประจำแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์สำหรับช่วงนี้เดี๋ยวเรามาอัปเดตข่าวนี้กันก่อนครับ ล่าสุดนางเอกสาวใหม่ดาวิกาก็เตรียมโกอินเตอร์ไปร่วมแจมในหนังซอมบี้ฟอร์มยักษ์ที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของฮ่องกงกันแล้วนะครับ กับภาพยนตร์เรื่อง Chungking Mansions โดยเธอนะครับจะรับบทเป็นผู้ช่วยส่วนตัวของนายหญิงชาวอเมริกัน และเธอต้องรับหน้าที่ปกป้องดูแลพวกเขาให้รอดพ้นจากเหล่าซอมบี้ครับสำหรับหนังเรื่อง Chungking Mansions ก็เตรียมที่จะเปิดกล้องถ่ายทำกันแล้ว แล้วถ้ามีข่าวคราวอะไรคืบหน้าอัปเดตกันได้ในรายการของเราเลยครับ เอาละครับ แล้วกลับมา Movie Shake กับบีได้ใหม่ในครั้งต่อไปส่วนตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ
Movie Shake.